ก้อยหอยน้องไอเอ้ย น้องไอ เอฟเฟ่อยู่กรุงเทพเยอะกินก้อยหอยลำดาเด้อ อืมก้อยหอยกะคักเนาะ แนวแซ่บๆ
กินดังจบจบ นะครับ จบจบเนี่ยนะครับ นาดามาด้วยครับเด้อว่ามารยาทไม่ดี มันแซ่บ คันแซ่บเขาสิดังจบจบเลยล่ะ มันเนาะบรรณาเฮา
กินผักเนาะครับ
แต่เขาไม่กินกับเจ้ากับนายกับ กินซากว่านี้อยู่เขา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 ก็จะคำน้อยกว่านี้
แซ่บบ่ฟ้า
ให้คำใหญ่ๆไปลูก
แล้วมันกินอยู่ป่าอยู่เทงหน้าให้เทงหน้านี่ก็ ไงก็กินมันแซ่บๆแล้วคำนี้เยอะ เนาะ ร้านแต่ละคนเลยโอ้มันจะคำนี้เยอะ
ไม่งั้นไม่ได้อรรถรส
อ่าไม่งั้นไม่ได้อรรถรสเนาะอ่าร้านก็มีอรรถรสในการกิน ถ้าคำเล็กๆเนาะ มันคำใหญ่ๆสามสี่คำอิ่ม จะโบะจะโบะว่ะ
กลับมาแข็งเอาเป็น
กลับมาแข็งพร้อมกัน
อืมขอสลิดผัก